สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ วันนี้อยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับผมกับชุดแท้งค์น้ำหอสูง พร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ชุดวาง ถังน้ำสำรองน้ำทั้งหมดนะครับผมทั้ง เซตนี้จะสำรองน้ำสำหรับน้ำประปาที่จะจ่ายขึ้นไปหอถังนะครับเซตนี้ ขึ้นหอถังได้เลย ตัวนี้เราเดินท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการพร้อมและไปเรียบร้อยเรียบร้อย นะครับก็พร้อมที่จะดันขึ้นหอถังนะครับ หกเมตรนะครับถังสามร้อยลิตรสองใบตัวนี้จะ ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับโครงสร้างตัวโครงสร้างเนื่องจากว่า ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยครับ มี ราวกันตกทุกทุกตัวนะครับผมข้างบนก็จะเป็นโซล่าเซลล์อันนี้ใช้ปั๊มสองแรงนะครับผมแล้วก็มีไฟชุดไฟสปอตไลท์สามดวง สำหรับส่องยามค่ำคืนครับเป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ
จ่ายค่าพกษาเด้อ
ครับเป็นอัตโนมัติ
ค่าพกทิ้งให้แล้ว
ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้งานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง ครับผมขอบคุณครับ